มาที่นี่วันนี้นะครับก็ จะมาบอกกล่าวพี่น้องนะครับว่าเรื่องประปาภูเขา นะครับพี่น้องบ้านหล่น5หมู่บ้านไปถึงไหนแล้วผมก็เฝ้าติดตามตลอดนะครับสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีปรีชาเข้ามารับรู้รับทราบปัญหาตอนนี้ปัญหาทุกอย่างจบหมดแล้ว นะครับก็ให้เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานต่อนะครับมาถึงแค่ที่เป็นข้อตกลงตรงที่ตรงบุญต้นน้ำ ตอนนี้ก็รอ นะครับในส่วนรับผิดชอบของพวกเรา ก็คือว่าที่นายกนี่แล้ว นะครับจะต้องสานต่อ
ผมตามท่านสสมานะครับลงพื้นที่มาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนอีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับจุดนี้ก็อยู่ที่ตำบลนางแดดครับที่อำเภอหนองบัวแดงท่านสสครับอยู่กับท่านผู้นำหลายท่านเลยแล้วก็มีพี่น้องประชาชนร่วมด้วยครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับนี่ฮะโอ้โหคุณตาคุณยายนะครับคุณป้านะฮะ ท่านสสนะครับพี่น้องในชุมชนวันนี้เห็นบอกว่าท่านสสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องแล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องของประปาภูเขาเหรอฮะเป็นยังไงครับ
ครับ ก็เมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ
พี่น้อง5หมู่บ้านบ้านหล่นของเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำอุปโภคน้ำกินน้ำใช้
โอ้ครับ
นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่พอ
ครับ
อดีตท่านนายกก็ได้ เอาท่อขึ้นไปนะครับ
ครับ
ในเขตของกรมอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า
โอ้ฮะ
นะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ทราบข้อตัวบทกฎหมาย
ครับ
ก็เลยเป็นปัญหาเป็นประเด็นจึงมีการ
อืม
แจ้งความบุกรุกกันนะครับ
ครับ
ผมก็ได้ไปเคลียร์นะครับในส่วนหนึ่งก็จบไปแล้วก็ได้นำท่าน
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ทรัพยากรท่านปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขมาดูพื้นที่นะครับเพื่อให้ดำเนินการช่วยเหลือแก้ไข
โอ้ครับ ฮะ ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ขณะนี้ก็ ทางกรมอุทยาน
ครับ
ก็ได้ โดยการบัญชา ของท่านรัฐมนตรีปรีชา
ครับ
นะครับให้ทางเจ้าหน้าที่กรมนะครับได้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ก็ยังเหลือในช่วงของต้นน้ำชีที่เป็นรอยต่อจากท่อขึ้นมา
อืม ครับ
ที่ ถังประปาเท่านั้นเองนะครับ
โอ้ครับ
เผอิญว่าช่วงนี้เพิ่งมีการเลือกตั้งนายก
ครับ
ขึ้นมาใหม่นะครับ
อืม
ก็คงจะเป็น ภาระหน้าที่ของนายกคนใหม่นะครับที่จะมาแก้ไข
ครับ ครับ
เพื่อเอาท่อไปต่อที่กรมอุทยานต่อมาให้นะครับก็
ครับก็เป็นความจำเป็นของพี่น้องนะสครับเรื่องประปาภูเขาต้องบอกว่าจำเป็นสำหรับพี่น้องประชาชนมากครับท่านกำนันครับเป็นความจำเป็นมากในชุมชนเหรอครับ
ถูกต้องครับ
ครับ จำเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่า
ครับ
ความต้องการใช้น้ำใน ชุมชนนี้
ครับ
มีความต้องการใช้น้ำสูง ทีนี้ น้ำ ประปาภูเขาเนี่ย เป็น น้ำที่ไหลเข้าสู่ระบบท่อ ไม่มีการใช้ไฟฟ้ามาสูบ
ครับ อืม
คือ น้ำไหลเข้าถังพักก็สามารถแจกจ่ายให้ ราษฎรในหมู่บ้านใช้ได้เลยนะครับ
ครับ อ๋อ
โดยการติดมิเตอร์แล้วก็เก็บ ค่าใช้จ่าย
ครับ
ตามปริมาตรวัดน้ำ แล้วก็รายได้ที่ได้
ครับ
ก็นำมา ใช้ในการ พัฒนาหมู่บ้านนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ได้ ประโยชน์เป็นอย่างมากครับ
ครับก็ลดรายจ่ายนะครับให้กับพี่น้องในชุมชนด้วยนะครับรายได้ก็นำมาก็เนี่ยฮะเป็นสวัสดิการในชุมชนนะครับแล้วก็ให้บริการพี่น้องในพื้นที่กี่ครอบครัวครับเนี่ยท่านกำนันนะฮะ
ประมาณ 1,000 ครอบครัวนะครับ
โอ้โหจำนวนมากทีเดียว
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากเป็นประโยชน์ไหมพี่น้องครับ เป็นประโยชน์นะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นจริงๆคุณผู้ชมครับท่านสสครับนะฮะประปาภูเขาอย่างที่ท่านสสบอกเนี่ยจำเป็นสำหรับพี่น้องมากนะครับแล้วก็น้ำชีต้นน้ำชีอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆใช่ไหมฮะ
ครับ ต้นน้ำชีเกิดกำเนิดอยู่ที่นี่ครับจากชีผุดชีด้านลงมานะครับ
ครับ อ๋อ
ในช่วงที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี 50 ผมก็ได้ของงบของกระทรวงคมนาคม
ครับ ครับ
ของกรมเจ้าท่า
อืม
มา เปิดทางน้ำนะครับความกว้าง
ครับ
40 เมตรนะครับเพราะตั้งแต่มีลำน้ำชีขึ้นมาไม่มีการขุดลอก
อ๋อ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะก่อเกิดประโยชน์สำหรับพี่น้องที่อยู่ติดลำน้ำชีตลอดสาย
ครับ
เพราะว่าในส่วนของเทคนิคของกรมเจ้าท่าที่รับผิดชอบลำน้ำเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้งบประมาณขุดนะครับ ให้มีความลึกนะครับ เพราะความลาดชันของเราเนี่ย 4,000 กว่า
ครับ
แล้วในช่วงหลายช่วงที่เป็นตอนเป็นตอนเขาจะขุดเป็นตอนตอนเพื่อให้น้ำมันนอนคลอง
ครับ
เพราะฉะนั้นประโยชน์จะก่อเกิดกับพี่น้องที่อยู่ติดลำน้ำชีเพื่อจะ สูบน้ำมาใช้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี
โอ้นี่ฮะ
นะครับ เท่านั้นยังไม่พอก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเราตอนนี้ก็จะพยายามที่โปรโมทนะครับให้พี่น้องที่สนอกสนใจอยากจะมาดูที่ต้นน้ำชีก็จะได้มาเห็นนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับท่านกำนันนะครับณัฐพลว่าก็มีคนที่มีความสนใจ
ครับ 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 ครับ
ถ้าเปิดทางน้ำกว้าง 40 เมตรตลอดสายเนี่ย
อืม
ก็ ผู้ที่มีอาชีพเกี่ยวกับเรือ
ครับ
นะครับอยากจะเอาแพมา
บริการนักท่องเที่ยวเหรอฮะ
ล่องแก่ง
โอ้โหน่าสนใจครับ
นะครับเป็นแก่งก็ทำให้ จะได้รายได้จากนักท่องเที่ยวในอนาคต
ครับนี่ฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วยคุณผู้ชมครับเป็นร้านอาหารด้วยนะฮะ
นะครับ ครับ
นะครับบริการอาหารเครื่องดื่มนะครับบริการที่พักก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจชุมชน
ครับ
ให้พี่น้องมีอาชีพมีรายได้น่าสนใจแล้วก็ในพื้นที่ก็มีสจธานีนี่แหละเป็นเรี่ยวแรงสำคัญเห็นบอกกำลังผลักดันกำลังแก้ปัญหาให้พี่น้องเรื่องถนนหนทางเลยครับท่านสจครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดประชุมเพิ่งเปิดประชุมสมัยแรกก็ได้นำเรื่องเสนอในสภา
อ๋อครับผม
โดยอภิปรายของงบประมาณช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนตั้งแต่ถนน จากหนองบัวแดงถึงบ้านหล่น
ครับ
ซึ่งการเสียหายมากมาย โดยเฉพาะที่หน้าโรงเรียนหน้าโรงพักหน้าโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ
ครับ
ก็ได้นำเสนอท่านไปแล้วท่านก็ได้รับปากไว้ว่าถ้างบประมาณมันเล็กน้อยไม่เพียงพอก็จะหาเพื่อมาบรรเทาให้กับพี่น้องประชาชนในเร็ววันนี้
ครับ
ครับผม
เพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องนะฮะ
แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนครับ
ครับเรื่องถนนหนทางก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญคุณผู้ชมครับการสัญจรไปมาในชีวิตประจำวันนะครับหรือแม้แต่การขนส่งสินค้านะสครับนี่นะพี่น้องเราขนมะม่วงออกจากสวนเนี่ยนะฮะ
ครับปีหนึ่งก็ 3,000 ตัน
3,000 ตันแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนำรายได้กลับสู่ชุมชนมหาศาลทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
นะครับเป็นเรื่องที่ต้อง แก้ปัญหาสนับสนุนนะครับเรื่องพวกนี้นะฮะแล้วก็ท่านสสลงพื้นที่มาก็รับฟังปัญหาพี่น้องทุกเรื่องแล้วครับในพื้นที่ก็มีทั้งท่านสจธานีนี่แหละครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะฮะผู้นำท้องถิ่นเราเข้มแข็งมากครับพร้อมที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนถูกใจไหมพี่น้องครับถูกใจไหมนี่นะครับก็สสขวัญใจชาวบ้านครับท่านสสมานะโลหะวณิชครับ
ครับ ครับ
ผมกับท่านสสมานะลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับจุดนี้ก็อยู่ที่ชุมชนเทศบาลตำบลหนองบัวแดงนะฮะท่านสสครับนะครับเราจะมาดูการทำต้นกระทูบเหรอครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ต้นกระทูบนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ซึ่งต้นกระทูบนี้ เป็นความเชื่อและเป็นความศรัทธาของพี่น้องนะครับ
ครับ
ใน อำเภอหนองบัวแดงว่าก่อนออกพรรษา3
อ๋อ
วันเนี่ยจะต้องจัดทำต้นกระทูบเพื่อ
เหรอครับ
จุดบูชา พระพุทธเจ้านะครับ
อ๋อครับผมเป็นงานบุญงานประเพณีนะฮะ
ครับ
ที่ทำขึ้นทุกปีนะฮะ
ทุกปีแล้วก็เป็นที่แรกของประเทศไทย
เลยครับ
นะครับที่สืบทอดมากันยาวนานนะครับหลาย40
ครับ
ปี
ก็ที่หนองบัวแดงฮะเขตพื้นที่ของท่านสสมานะแล้วนี่แหละนะครับเห็นบอกว่าพี่น้องก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำเลย
ครับทุกตำบล
นะฮะ ทุกตำบลเหรอฮะ
นะครับต้องเอามาประกวดกันนะครับในวันที่27ที่จะถึงนี้
อ๋อ ครับผม27
นะครับ
28 29ก็3วันนะฮะ
ครับ3 วัน
นะครับก็ที่หนองบัวแดงฮะจะสวยงามขนาดไหนนะฮะเดี๋ยว
นะครับ ครับ
รบกวนท่านพาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ครับบ้านพี่สมชายนิทัศน์นะครับ
เลยครับ
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับเชิญครับ
คุณผู้ชมเชิญครับเชิญเข้ามาทางด้านในนะครับโอ้ก็จะเห็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่กันจำนวนมากเลยนะฮะ
ครับ
สวัสดีทุกท่านนะคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บโอ้โห สวัสดีครับนะฮะ
ครับ
ก็คุณป้าคุณยายทุกท่านเลยนะครับอาจารย์วิเชษฐ์สวัสดีครับแหมผู้เชี่ยวชาญของเรา
ครับ สวัสดีครับประเทศครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านมีผู้เชี่ยวชาญเลยครับ
ครับผมนี่ฮะก็อยู่ในนะฮะชุมชนนะครับพี่น้องมากันเยอะเลยอาจารย์วันนี้
ก็ดีใจครับ
ครับ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมออกแบบต้นกระทูบให้กับทาง อำเภอหนองบัวแดงในปีนี้ครับผมตามที่
ครับผม
ท่านสนับสนุนท่านสสมานะท่านสนับสนุน
ท่านสสมานะสสขวัญใจพี่น้องนี่แหละ
ครับท่านสนับสนุนทุกปีครับท่าน
<laughs> ท่านสนับสนุนทุกปีเลย
ครับผม
นะครับเป็นยังไงฮะโอ้โหกระทูบสวยงามมากนะครับอยากให้อาจารย์วิเชษฐ์เล่านิดหนึ่งนะการทำกระทูบเนี่ยครับมีความเป็นมายังไงครับ
ครับผม ในการทำกระทูบก็คือความเป็นมาสืบเนื่องจากว่า พระพุทธเจ้าเสด็จโปรดพุทธมารดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อก่อนออกพรรษาชาวบ้านก็ทำกระทูบขึ้นเพื่อจุดถวายรับเสด็จหลังจากเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตรงนี้นะครับผมที่ทำมาโดยใช้ธูปในสมัยก่อนใช้ใบอ้มใบเนียมแล้วก็ขุยมะพร้าว
ครับ ครับ อ๋อ
มาพันด้วย
ครับ
เป็นลำลักษณะลำตรงนี้แทนธูปแต่ปัจจุบันนี้ประยุกต์มาใช้ธูป
ครับ
ที่บูชาพระมาทำแทนในที่ท่านเห็นนี้ก็จะเห็นว่า
อ๋อ ครับ
ธูป3ดอกมัดรวมกันแล้วก็พันด้วยกระดาษสีขาวแล้วก็เอาสีอื่นๆมาพันให้เป็นลวดลายที่สื่อความหมายถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับอย่าง
ครับ อ๋อ
ลายชั้นล่างนี้เขาเรียกว่าลายกลมเกลียวนะครับเป็นลายที่
ครับ อ๋อกลมเกลียวความหมายคืออะไรครับ
ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาตินะครับ
นี่ฮะท่านสสครับหมายความหมายดีมากทีเดียว
นี่คือ ให้ความหมายดีนะครับ
<laughs> ครับ
ลายชั้นต่อมาก็จะเป็นลายที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาตั้งชื่อว่าลายปัญจรักษ์นะครับ
ครับ อ๋อ
นี่คือบัวที่หลุดออกมาจากโคลนตมที่เริ่มขึ้นจากเหนือน้ำลายต่อมาก็จะเป็นลายบัวธรรมรักษ์อันนี้คือการที่มีหลักธรรมเข้ามาสู่ประชาชน
ครับ อืม ครับ
ในอำเภอหนองบัวแดงแล้วก็เกิดการเรียนรู้การพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นกลีบบัวแล้วก็จะมีชั้นต่อไปที่จะมาสวมต่อนะครับรูปทรงในปีนี้ก็จะทำเกี่ยวกับ
ครับ อ๋อ ครับ
ทรงอโรคยาสารคือเป็นรูปทรงของโรงพยาบาลในสมัยขอมซึ่งสื่อความหมายที่อยากจะให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายพระประชวร
ครับ ครับ
และก็ช่วยทำนุบำรุงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ก็จะเป็นลายกลมเกลียวที่แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติ
ครับ อ๋อนี่นะฮะที่เห็นอยู่นี่นะครับลายก็มีความหมายครับ
ครับผม ครับผม แล้วก็จะเป็น สัญลักษณ์ของ ทุกพระองค์ที่จะล้อมรอบใน8มุมทั้ง8ทิศนะครับผม
ครับผม นี่ฮะท่านสสเราเดินมาก็จะเห็นว่ามีพี่น้องเนี่ยนะครับ
เชิญครับเชิญครับท่าน จะเห็นว่านี่คืออันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ
นั่งกันอยู่นะฮะ
อำเภอหนองบัวแดงก็คือโค้งถนนที่คดเคี้ยวของอำเภอหนองบัวแดง
อ๋อลายที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอหนองบัวแดงเลยเหรอครับ
ครับผมครับผมอันนี้ก็จะเป็นลาย
นี่ท่านสสครับแหม
ต้นไผ่นะต้นไผ่คือเป็นอาชีพของคนในอำเภอหนองบัวแดงที่เก็บของป่าคือหน่อไผ่แล้วมาเป็นอาชีพเสริมนะครับ
งดงาม ครับ โอ้เป็นวิถีชีวิตการทำมาหากิน
วิถีชีวิต ครับผม
นะฮะ
ตัวนี้จะเป็นการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับก็จะเห็นว่าตัวไหมตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับตัวไหมอันนี้จะเป็นลายที่เกี่ยวข้องกับการทำนาก็จะเป็น
แม่ท่านสสครับน่าสนใจจริงๆฮะ
อาจจะเป็นรวงข้าวนะครับลักษณะของรวงข้าว
ครับ โอ
อันนี้
้
คุณยายกำลังทำแล้วก็
ครับ
เก็บลายไปทีละ ทีละลายทีละลายนะครับลักษณะในหนึ่งลายนี้นอกจากกระทูบแล้วก็จะมีสีสันที่สวยงาม
นี่ท่านสสครับโอ้โหสวยงามจริงๆนะมีสีสันด้วย
นะครับ ความประณีตของคนที่ประดิษฐ์ประดอยออกมาแล้วมันก็จะดู
ครับ จิตใจที่งดงามด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับนี่ฮะทำด้วยความ
แล้วก็นั่งประณีต
รักความศรัทธาตั้งใจจริงๆอาจารย์
ตั้งใจ ครับ ตั้งใจจริงๆศรัทธา
นะฮะ
ในพระพุทธศาสนาเชิญอีกนิดนึงครับอันนี้นะครับที่
ครับอ่ะแหมคนทำก็มีทุกวัยแล้วครับเนี่ย
ครับผม
<laughs> นะครับ
ตั้งแต่เด็กจนถึง
ตั้งแต่เด็กนะท่านสสครับนะลูกๆหลานๆก็มาช่วยได้
สูงวัย ตัวนี้ก็คือในสมัยใหม่ก็คือจะใช้ธูป
อันนี้วัตถุดิบเหรออาจารย์
ครับวัตถุดิบครับธูป3ดอกแล้วก็มามัดรวมกันแล้วถึงจะพันด้วยกระดาษขาวนะครับหลังจากนั้นก็มาพันด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับถามว่าทำไมต้องพันกระดาษหนังสือพิมพ์เพื่อความสวยงามแล้วก็เรียบแล้วก็จะได้จุดได้
อ่ะ ครับ ครับ อืม อ๋อใช่ครับ
เวลาจุดเราก็ใช้น้ำมัน แตะนิดนึงแล้วก็จุดบูชา
ครับ
ในวันก่อนออกพรรษา3วัน
ครับ
ก็คือวันที่27 28 29ที่ท่านสสได้เรียนให้ทราบนะครับ
ครับผมนะฮะท่านสสเราก็สนับสนุนทุกปีเลยครับคุณผู้ชม
ลวดลายอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์นะครับ
อ๋อนี่ฮะท่านสสครับ
อันนี้คือยอดตัวสุดนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นลายบัว สัจธรรมนะครับชั้นล่างนิดนะครับ
โอ้ตรงชั้นนี้นะครับ
ครับผม แล้วก็ลายถัดไปก็จะเป็นลายบัวพุทธบูชา
ครับ
แล้วก็สุดท้าย
นี่ฮะมีความหมายในเชิงธรรมะทั้งหมดเลยท่านสสครับ
บัว ธรรม ครับสุดท้ายก็จะเป็นบัวรุ่งโรจน์นะครับส่วนยอดสุดจะเห็นว่ายังกำลังทำอยู่
ครับ ครับ
ก็จะเป็นลายพุทธคุณนะครับถามว่า
อืม
พุทธคุณจะช่วยทุกสิ่งทุกอย่างได้
ครับ
ให้ คนในชาติมีความสุขให้
ครับ
ประชาชนมีความสุขเหมือน
พี่น้องในชุมชนนี่แหละใน
พี่น้องในชุมชนมีความสุขเหมือนกับที่ท่านสสได้ให้ชาวบ้านมีความสุขนะครับนี่นะครับที่เราตั้งใจนะครับ
อำเภอหนองบัวแดงก็มีความสุขร่วมกัน <laughs> ครับ ครับผม
ลวดลายจะเห็นว่าทุกเพศทุกวัยเด็กๆก็จะช่วยทำนะครับจะช่วยกัน
แม่น่าสนใจนะฮะ
แต่อันนั้นคือรีไซเคิลจากกระทู้ปีที่แล้วก็มานั่งแกะออกเพื่อความประหยัด
อ๋อ
อันที่ไม่
ต้นกระทู้ของปีที่แล้ว
เราก็มาแกะออก
นำมารีไซเคิลนำมาใช้ได้อีกนะสครับ
รีไซเคิล ใช้ได้อีกครับผม
แหมประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับคุณป้า
แล้วก็ คุณยายทั้งหลายก็ช่วยกันอย่างประณีตในตัวผมก็มีหน้าที่แค่ออก
ครับ
ความคิดแล้วก็ประดิษฐ์ลวดลายตามที่คุณยายทั้งหลายแนะนำว่าอยากได้ลายในลักษณะนี้ก็มาประดิษฐ์ให้สอดคล้องกับคุณยาย
ครับ ครับ
สิ่งสำคัญที่ ทำให้ต้นกระทูบแต่ละต้นทำได้สวยงามก็คือ
ครับ
ลายนะครับ
ลายนะครับ
ลายครับผม ที่
ที่เห็นนี่นะฮะ
โทษนะครับที่เห็นลายที่เราเขียนนะครับที่เราเขียนเรา
ครับ ออนไลน์นี่นะฮะ
ตัดรูปแบบนะครับ
ครับพื้น
พื้นล่าง
พื้นล่างของลายครับผมแล้วก็เมื่อคุณยายเอามาทำเสร็จแล้วมันก็จะได้ลายออกมาที่สวยงามแล้วเวลาทำลายแต่ละลายต้องปราณีต
ล่างนะครับท่านสสฮะ ครับ ครับ
ทำทีละ เขาเรียกทีละลำกระทูบหนึ่งชิ้นเรียกว่าหนึ่งลำ
อ๋อ ครับแบบนี้นะฮะ
นะครับ ครับผมกระทูบต้นใหญ่นี้ใช้ลำทั้งหมด 30,000 กว่าลำ
30,000 กว่าลำนั่นจะสองครับโอ้โห
30,000 กว่าลำ <laughs> นะครับ 30,000 กว่าลำนั้นความปราณีตนี้
นี่ฮะโอ้โหต้อง ความปราณีตบวกความอดทนอุตสาหะมากเลย
ครับผมใช่ครับแล้วก็ลูกหลานก็มาช่วยมาทำเด็กๆก็จะวิ่งมาคุณยายก็จะใช้ทำโน่นทำนี่มันก็เป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาให้กับชนรุ่นหลังได้นะครับ
ครับ ครับ อ๋อสืบสานประเพณีนะครับ
แล้วก็ ใช่ครับสืบสานประเพณีและการนี้ในเรื่องของการนำไปใช้ในสถานศึกษา
ครับ
โรงเรียนหนองนกออกประชาสรรค์ก็เอาไปทำเป็นหลักสูตรสถานศึกษานะครับแต่เด็กๆในที่นี้มีทั้งหลายโรงเรียนครับหลายโรงเรียน
อืม ครับ อ๋อเลยฮะ
ครับผมครับผม
เอาล่ะครับท่านสสครับที่เห็นเลยก็คือแรงศรัทธาของพี่น้องในชุมชนนี่แหละนะครับมาทำกันทุกไหวไม่ต้องจ้างกันเลยมาช่วยกันเองเลยนะฮะท่านสสครับ
ครับ ครับ
ช่วยด้วยใจ
นะฮะ ช่วยด้วยใจใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
ไม่มีอามิสสินจ้างใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีสินจ้างมาด้วยใจนะพี่น้องเนาะมาช่วยด้วยแรงศรัทธาจริงๆนะครับเป็นประเพณีที่พี่น้องที่หนองบัวแดงสืบทอดกันมาทุกปีเลย
ครับ ครับ
แหมเป็นเสน่ห์ของที่นี่
ถ้าอยากให้เห็นเสน่ห์จริงๆต้องวันที่ขบวนแห่เป็นขบวนแห่ที่สวยงามต้นกระทูบที่สวยขบวนแห่ที่สวยงาม
ครับ เลยฮะ สวยไหมครับพี่น้องสวยไหม <laughs> สวยงาม
แล้วก็วันนั้นจะมีประชาชนทุกหมู่บ้านของตำบลหนองบัวแดงแล้วก็ในอำเภอหนองบัวแดงจะออกมาจะดูแล้วงาน
ครับ
คือสวยสวยมาก
ครับ
ดีมากนะครับก็ยิ่งใหญ่นะครับอยากให้ทุกคนได้มาชมในวันที่
ครับ ยิ่งใหญ่นะฮะ
27 นะครับท่านสสครับ
ครับ
ครับผม
ผมเป็นวันที่ขบวนแห่
ก็ขบวนมีทุกตำบล
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นของเทศบาลตำบลหลวงสิริ
ครับผม ครับผม
ครับ
นะครับและยังมีเทศบาลตำบลหนองบัวแดงแล้วก็ทุกอบต.
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะมีการประกวดแข่งขันกันจะมีคณะกรรมการกลาง
อืม ครับ
แต่สิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ต้นกระทูบอันนี้นะครับ จากที่อาจารย์ได้บอกว่ามันเป็นเกลียว 30,000 กว่าเกลียวนะครับ
ใช่
30,000
เพื่อความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยทั้งแผ่นดิน
ครับ ครับ
ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยชุมชนนี้ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเกิดความรักใคร่สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกัน
ครับ ครับผม
ให้เหมือนอดีต
มันมีคำโบราณที่ว่านะครับเป็นลายกลไกว่าสามก้อนเศร้าเกาะกันจังค่อยอยู่สามพี่น้องกอดกันไว้จังอุ่นโดนเป็นคำโบราณที่ทางคุณแม่แม่ทั้งหลายได้
ก็จะเป็นพลังของชาติครับ อืม ครับ
นำมาเป็นแนวคิดในการทำลายกลมเกลียวของปีนี้ครับผม
ครับนี่ฮะก็แม่ๆทั้งหลายนี่แหละฮะนะฮะต้นแบบของความรักความสามัคคีแรงศรัทธานะครับให้กับลูกๆหลานๆเนี่ยนะฮะได้มาสืบทอดประเพณีอันดีงามแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆทุกๆปีนะฮะท่านสสครับแหมสวยงามจริงๆครับต้นกระทู้ที่กำลังทำบรรจงอย่างสวยงามคุณผู้ชมครับก็กำลังจะมีงานที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ใช่ไหมครับสสครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ชวน พี่น้องทั่วประเทศมางานนี้หน่อยท่านสสครับ
ครับก็ ก็ขอฝากผ่านทางสื่อนะครับ
ครับ
ช่องตามดูผู้แทนผมมานะโลหะวณิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิที่อำเภอหนองบัวแดงนะครับถือว่าเป็นที่แรกของประเทศไทยที่จะมีการ สืบสานประเพณีบุญกระทูบก่อนออกพรรษา
ครับ
ซึ่งมีการประดิษฐ์ประดอยทำนะครับกันทุกปีนะครับก็จึงอยากจะให้ขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศหรือแม้กระทั่งต่างประเทศนะครับ
ครับ
วันที่ 27 นะครับตุลาคมที่จะถึงนี้
ครับ
ทางอำเภอก็จะได้นัดแนะนัดหมาย พี่น้องชุมชนทุกชุมชนนะครับทุกตำบลมาจัดแหนแห่แล้วก็ประกวดแข่งขันนะครับบุญต้นกระทูบนะครับ
ครับ
กับพี่น้องเราชาวอำเภอหนองบัวแดงนะครับ
ครับผมก็เนี่ยฮะพี่น้องทุกๆคนนะฮะก็เตรียมแหมงานนี้บุญใหญ่แล้วครับนะครับเตรียมกันแล้วก็พี่น้องทุกคนก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับไหมพี่น้องครับ <laughs> ยินดีต้อนรับนะครับคุณผู้ชมพี่น้องทั่วประเทศเลยครับที่จะมาร่วมงานนะครับโอ้งานบุญที่นี่ยิ่งใหญ่มากครับก็นี่ฮะต้นกระทูบสวยงามจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนมาท่องเที่ยวกันครับที่อำเภอหนองบัวแดงครับจังหวัดชัยภูมิครับเขตพื้นที่ของท่านสสมานะโลหะวณิชของเราครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับรายการตามดูผู้แทนวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับขอลาไปพร้อมกับท่านสสมานะโลหะวณิชครับพร้อมกับท่านผู้นำครับพี่น้องประชาชนครับขอลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ
ตามดู ผู้แทน ตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี